โอ้ยน้องกิบิดี้นี่หว่า กิบิดี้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  ว้าแกตาย อืมว้า แกไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดออกไปได้ เตะหน้า ถีบ ถีบเลย ถีบหัวขาด อืม ชีพละ ตุไปดีกว่า ใครก็ได้ช่วยตัวด้วย อันนั้นมันมาเข้าแล้ว อืมแกไม่รอดแน่ จากกิบิดี้ ไม่ นะ พุ่งไปเลยไม่นะอืม นั่นยังไงเข้ามา มา เนี่ย เนี่ย ตายซะ ตาย ตาย อืม ตาย ตายมั้ย ตาย อืมตายยัง อืม ยังไม่ตายก็ต้องซ้ำโซ่ โอ้ งานนี้น่าตายแล้วมั้ง ไม่ตายก็แย่ละ เรายังมีซ้ำศพอีกนะ อืม ตาย อืม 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 นี่ดีนะนะนะ โอ้ย โอ้ย อืมออกมา อืม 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 ไม่เหลือ อืม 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 ตุ้มเออเออ ยังไงอยู่วะตัว เออ เออ อืมอืม อืม แขนด้วย อืม ใช่ไหมด้วย ไอ้ ของเรา เออ โอเคจบคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ไอ วี underscore หนึ่งหนึ่งโอเค.